ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมก็จะ มาทดสอบแกนโชคนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาว่า เอ่อเจ้าแกนโชคเนี่ยนะครับมันสามารถช่วยลดการกินกระแสของโหลดได้จริงไหมนะครับ เอาวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโอ้ยชนกล้องนะครับ แกนเล็กนะครับ แกนใหญ่นะครับ มันจะต่างกันไหมนะครับ แล้วมันจะ ช่วยลดการกินกระแสได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เอ่อตัววัดแอมป์นี่ผมไม่มีนะครับ มีตัววัดโวลต์ก็ เอาเป็นว่าถ้ามันกินกระแสเยอะนะครับ โวลต์ก็จะตกเยอะ ถ้ามันกินกระแสน้อย โวลต์ก็ตกน้อยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสายนะครับ ผมจะขนานกันนะครับ สองเส้นนี้ ผมจะพันจนหมดเส้นนี้นะครับ ว่า มันจะได้กี่รอบนะครับ อาจจะประมาณ ก็พันไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการพันแกน ดี ซี to ดี ซี นะครับ ที่ต้องพันสองเส้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมเอามาขนานเพื่อให้ได้กระแสกันเฉยๆนะครับ เพื่อนๆก็พันเข้าไปเลยครับ นี่ผมจะลองแกนใหญ่ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอพันสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ครับ ตอนนี้นะครับก็พันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ เชื่อมเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ทดสอบดูไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าโวลต์ตกไป ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบแบบ ไม่ไม่ใส่แกนโชคก่อนนะครับ ว่า เออมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ อ่ะ โอเคไว้ก่อนนะครับ ทดสอบแบบไม่ใส่แกนโชคก่อนนะครับ นี่เป็นแหล่งจ่ายจาก power supply นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดขนาด สามสิบห้า วัตต์นะครับ ขนานกันก็จะเป็น เจ็ดสิบ วัตต์ ก็กินกระแสประมาณ ห้าหก แอมป์ เอ้ย ไม่ใช่ ห้าหก แอมป์ ประมาณ เจ็ด แอมป์ นะครับ อ่ะ ประมาณนั้น ลองต่อดูปุ๊บนะครับ โอ้ ไฟตกไป ไฟตกไป ศูนย์จุดสอง นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่าเอ่ย เป็น สิบเอ็ดจุดหก นะครับ จาก สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็แบบไม่ต่อแกนโชคนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองต่อแกนโชคดูนะครับว่า ไฟมันจะตกไปขนาดไหนนะครับ อ่า สักครู่นะครับ ปึ๊บ ผมขอพันมันไว้อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้พันสี่รอบนะครับ เพราะว่าหมดสายไฟพอดี จาก สิบเอ็ดจุดแปด นะจะเหลือเท่าไหร่ ปึ๊บ ก็จะเหลือ สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า อ๋อ มันกินกระแสเพิ่มวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าหลอดมันร้อนนะครับ มันก็ตัวแปรไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะทำให้ มันกินกระแสเยอะขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้น เวลาหลอดร้อนมันอาจจะกินกระแสเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เพิ่งทดสอบดูนะครับ อ่า สิบเอ็ดจุดหก นะครับ ตะกี้ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เหมือนว่าพอหลอดมันร้อน มันก็ จะกินกระแสเยอะขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้น ก็เท่ากันนะครับ ไฟก็ไม่ได้ลดไม่ได้ตกอะไรนะครับ แล้วเราลองกับแกนเล็กดูนะครับ ว่าจะมีผลอะไรไหมนะครับ ก็ตัวนี้ผมวัดที่แหล่งจ่ายนะครับ ไม่ได้วัดที่ปลายสายนะครับ แต่เคยวัดที่ปลายสายก็แตกต่างกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับ ช่วยในการลดกระแสได้นะครับ ลดกระแสได้หลายแอมป์เลยล่ะ ขอพันสักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็พันเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ ห้าหก รอบนะครับ หมด หมดสายไฟนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับว่า มันจะตกไปเท่าไหร่นะครับ อ่า เห็นหรือเปล่าเอ่ย ก็ตกเท่ากันนะครับ ตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เท่ากัน ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ แต่ ก็ตัวนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าผมวัดที่ แหล่งจ่ายนะครับ ไม่ได้วัดที่ปลายสาย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวัดที่ปลายสายดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเคครับ ก็ต่อสายออกมาแล้วเรียบร้อยนะ วัดที่ปลายสายนะครับ ได้ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เดี๋ยวเราลอง ต่อหลอดไฟดูนะครับ ว่าจะตกไปเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นการวัดที่ปลายสายนะครับ ปึ๊บ ตกไปเหลือ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ อ่า สิบเอ็ดจุดสอง แบบไม่ต่อโชคนะครับ เดี๋ยวเราลองต่อโชคดูว่า จะตกเหลือเท่าไหร่นะครับ จะเท่ากันหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ปึ๊บ ก็แค่ต่ออนุกรมกับหลอดไฟนะครับ อ่ะ หลอดไฟขนาดเท่าเดิมนะครับ ปึ๊บ ก็ได้ สิบเอ็ดจุดสอง เท่าเดิมนะครับ ได้ สิบเอ็ดจุดสอง เท่าเดิมนะครับ คือมันอาจจะไม่มีผลกับ เอ่ออุปกรณ์พวกหลอดไฟนะครับ โหลดพวกหลอดไฟอาจจะมี เอ่อผลกับโหลดพวก เอ่อยังไงพวกอินเวอร์เตอร์พวกอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถ ช่วยลดกระแสได้ ช่วยลดการกินกระแสได้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่าก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ